<laughs> สวยจริงๆ <laughs> โอ้โหผีสาวช่างสวยงามซะเหลือเกินว้าว <laughs> โอ้โหถ้าผีสาวแบบนี้ไม่น่ากลัวนะครับ <laughs> สวยซะเหลือเกิน <laughs> ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งพี่น้องเอิญครับ <laughs> บ่าวฝรั่งเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับนี่ครับ แต่บ่าวนัดคุ้นๆนะครับเบื้องหน้าแล้วคุ้นๆครับเหมือนดาราเนาะพี่น้องเหมือนดาราครับนะครับ ว้าวสวยจริงๆฟ้าพี่น้องเบิร์นะครับ คนเต็มครับนี่ครับ คนกะลั่งไหลมาเที่ยวย่านสยามสแควร์ครับฟ้าตีโทนี่ครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับฮอลโลวีนครับ โอ้โหป๊าดเมืองไทยก็มีแต่งานเทศกาลนะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เริ่มแล้วครับฮอลโลวีนนะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ว้าวว้าวว้าวสุดยอดจริงๆเมืองไทยนี่ครับพี่น้อง ก็เต็มไปด้วยงานบุญประเพณีงาน festival ครับ แต่ตรงหน้านี้ก็คืองานฮอลโลวีนนะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นสาวผีครับ สวยสวยครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ผีไปเรื่อยครับ <laughs> นี่ครับ เป็นผีไปเรื่อย <laughs> ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาเที่ยวย่านสยามสแควร์ครับ มาเที่ยวชมงานฮอลโลวีนครับ ครับ บางคนเพิ่นก็ท่าหน้าท่าตาแต่งตัวเป็นผีครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ อันนี้ผีไปเรื่อยครับ <laughs> ว้าวโอ้โหเท่จริงๆผีไปเรื่อยครับพี่น้องนี่ครับป๊าดดีครับ ด้านนี้เป็นทางเข้านะครับพี่น้องนะครับคนเต็มครับ สยามฮอลโลวีนครับ โอ้โห สุดคึกคักครับ <laughs> ชอบจริงๆผีไปเรื่อยนะครับ <laughs> โอ้โหนี่ครับผีไปเรื่อยครับ <laughs> อือหือด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งพี่น้องนะครับเป็นบ่าวฝรั่งนี่ครับ โอ้โห วันนี้แตกเรียบร้อยเนาะอยู่ที่สยามสแควร์ครับคนก็หลั่งไหลมาเที่ยวงานฮาโลวีนครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ป้าตีโท ด้านในคนเยอะจริงๆครับนี่ว้าว โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวครับ โอ้โหพี่น้องน่ากลัวจริงๆนี่ นี่ครับ นี่ sorry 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 excuse me นี่ครับ ปาดเนาะ สุดยอดจริงๆเมืองไทย นี่ครับ เป็นผีผู้สาวครับเป็นผีสาวพี่น้องนะครับคนเต็มครับนี่ครับ เอาขอพาเข้าชมเนาะว้าว คิดว่าใช่เนาะ หรือว่าเอ๊ะ ก็ใช่ครับฟักทองหรือว่ามะอูบครับ นี่ครับอันนี้เป็นผีฟักทองครับพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นผีฟักทองครับ <laughs> โอ้โห นี่อันนี้ก็เป็นผีสาวพี่น้องสวยสวยเป็นผีสาวครับนี่ครับ เมืองไทย ทำอะไรก็ยิ่งใหญ่นะพี่น้องนี่ครับนี่ครับสมกับเป็นเมืองของการท่องเที่ยวเนาะนี่ครับ ฮอลโลวีนปีสองห้าหกเจ็ดนะครับนี่ครับเป็นผีสาว สวยสวยผีสาวก็น่ารักครับไม่น่ากลัวเลยครับผีสาว <laughs> แต่มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ว้าว อันนี้ก็เป็นน้ำตกปะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นผีผู้สาวครับพี่น้องนี่ครับเป็นผีสาวสวยสวยครับนี่ครับ โอ้โห เป็นผีสาววันนี้ก็ เต็มไปด้วยผีครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เยอะจริงๆ <laughs> วันนี้แตกเรียบร้อยอยู่ที่สยามครับสยามสแควร์ครับมองนี้ก็เป็นมองร่วมตัวของวัยรุ่นไทยครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นผี เป็นผีฟาโลครับ <laughs> โอ้โห วันนี้ก็เต็มไปด้วยเหล่าผีปีศาจครับอันนี้เป็นของกรุงศรีครับเป็นของกรุงศรีของแบงก์กรุงศรีครับ อือหือนี่ครับพี่น้อง คนหลายเพิงนะครับนี่ครับ อันนี้กับด้านนี้กับผีผู้สาวครับนี่ครับเป็นผีผู้สาว <laughs> ด้านนี้ก็เต็มครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ว้าวว้าวว้าวนี่ครับ <laughs> นี่ครับ ลายเพอพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าเพื่อว่างก็ต้องขอเชิญนะครับขอเชิญมาเที่ยวครับงานฮอลโลวีนอยู่ที่สยามสแควร์กรุงเทพมหานครนะครับ โอ้โหสวยจริงๆนี่ผีผู้สาว สวยจริงๆว้าว โอ้โห ผีสาวพี่น้องสวยสวยครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นมาม่าครับเสิร์ฟความอร่อยเสิร์ฟความแซ่บครับ มาม่า นี่ครับพี่น้องด้านนี้กับผีผู้สาวเป็นสาวมวยครับนี่ครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ถ่ายอะไรกันเนาะครับด้านนี้ครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นบูธมาม่าครับ โอ้โหน่ากลัวน่ากลัว <laughs> นี่ครับเป็นชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> น่ากลัวน่ากลัว <laughs> อ๋ออันนี้เป็นน้องหมา <laughs> เป็น ด้านนี้เป็นน้องหมาครับพี่น้อยนะครับเป็นน้องหมาน้อยครับ <laughs> น่ารักจริงๆน้องหมา <laughs> ด้านนี้ก็ผีสาว ว้าว อือหือ สุดยิ่งใหญ่ปีนี้ เมืองไทยทำอะไรก็ยิ่งใหญ่ครับช่วง high season ครับนี่ครับ ด้านนี้ก็ผีอะไรเอ่ย <laughs> โอ้โหนี่ครับน่ากลัวน่ากลัว <laughs> ว้าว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  นี่อันนี้ก็ผีสาวพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่ครับเป็นผีสาว
ตัวนี้จับมือไหม
ว้าว น่ากลัวน่ากลัว sorry นี่อันนี้กา อันนี้เป็น ผีนางฟ้าป่ะครับ <laughs> เอ๊ะนางฟ้า ก็ไม่ใช่ผีเนาะ <laughs> โอ้โห ครับ ว้าวว้าวว้าว คิดว่า ผีนางไม้เนาะ <laughs> ใช่ไหมเนาะ เดินต่อเดินต่อ นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับอันนี้ก็เป็นสาวมวยครับ เป็นนางฟ้าครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับป๊าดนี่ครับ สุดยอดจริงๆวันนี้ รวมตัวเหล่าผีปีศาจครับวันนี้นี่ครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับอันนี้ผีขวานครับ <laughs> อันนี้ผีขวานครับ <laughs> โอ้โหขวานมากใหญ่ครับผีขวานผีขวาน <laughs> อือหือ ตอนนี้ก็เต็ม สุดยอดจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ว้าว <laughs> แล้วอันนี้ผีอะไรเอ่ย <laughs> น่ากลัวน่ากลัว <laughs> นี่ อันนี้ก็เป็นผีสาว ถือเคียวพี่น้องครับนี่ครับโอ้โหน่ากลัวมากครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ว้าวว้าว เอาเดินต่อเดินต่อครับอันนี้ก็เป็นผีนางฟ้า เอ๊ะแล้วนางฟ้าจะเรียกว่าผีได้อย่างไรเนาะนางฟ้าก็เป็นเทพธิดานะพี่น้องนี่ครับ อ๋อนี่ครับด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับเพิ่นก็มาหาถ่ายคลิปครับนี่ครับพี่น้องนะครับด้านนี้ก็เป็นผีนางฟ้าโอ้เป็นผีด้านนี้ก็เป็นผีสาวครับ <laughs> ด้านนี้ก็ผีสาวครับพี่น้องด้านพุ้นก็เป็นชาวต่างชาติครับเป็นฝรั่งครับนี่ครับมาเที่ยวงานฮอลโลวีนอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ โอ้โหแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ผีอะไรเอ่ย ไม่มั่นใจเนาะ ป๊าด โอ้โห ด้านนี้ก็น่ากลัวเป็นต้นไม้ครับนี่ครับพี่น้องเป็นต้นไม้ครับ บ้านต้นไม้บ้านผีสิงเนาะนี่ครับ วันนี้ถือว่าแตกเรียบร้อยอยู่ที่สยามสแควร์ครับเมืองไทยก็ มีทุกเทศกาลนะครับ บ่าวศูนย์เจ้ามาทำไมบ่าวศูนย์ เอบ่าวศูนย์มาทำไม ครับ อือหือ บ่าวศูนย์มาทำไม ไปไปไปมาทำไมมาทำไม เอบ่าวศูนย์นี่ ไปไหนก็เจอเนาะ ลงคลิปก็ไวครับบ่าวศูนย์นี่ครับ <laughs> โอ้โห สุขใจสุขใจพี่น้องนะครับนี่ครับเป็นผีผู้สาวครับพี่น้องสวยสวยครับว้าวนี่ครับเป็นผีสาว <laughs> นะครับ ผีสาวที่สั่งสวยงามซะเหลือเกินครับพี่น้องครับ โอ้โห สวยสวยสวย ผีสาวนี้ไม่น่ากลัวนะครับแต่ก็มีแต่ความสวยครับ ตอนนี้ก็เป็นไม้กางเขนพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ครับ นี่ <laughs> สวยจริงๆ โอ้โหผีสาวช่างสวยงามซะเหลือเกินว้าว <laughs> โอ้โห ถ้าผีสาวแบบนี้ไม่น่ากลัวนะครับ <laughs> สวยซะเหลือเกิน <laughs> ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งพี่น้องเอ้ยครับ <laughs> บ่าวฝรั่งเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับนี่ครับ แต่บ่าวนัดคุ้นๆนะครับ เบื้องหน้าแล้วคุ้นๆครับเหมือนดาราเนาะพี่น้องเหมือนดาราครับนะครับ ว้าวสวยจริงๆ โอเคโอเคเดินต่อเดินต่อครับพี่น้องฮอดพูนครับนะครับพี่น้อง วันนี้คนมาหลงหลายครับหลงหลายถือว่ามากมายนะครับ คนมาหลงหลายเต็มครับฮอดพูนครับพี่น้องนะครับ นี่ผีสาวผีนางฟ้า แต่คุ้นมากครับพี่น้องนี่ครับเอ น่าจะเป็นดาราเนาะนี่ครับพี่น้องเพราะว่ามีการ์ดนะครับนี่ครับ มีการ์ดมารักษาความปลอดภัยครับนี่ครับ คิดว่าเป็นดารานะครับ ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องเลยครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็นเวทีครับด้านนี้เป็นเวทีสยามฮาโลวีนครับโอ้โห วันนี้แตกเรียบร้อยสยามสแควร์ครับพี่น้องคนหลั่งไหลมาเที่ยวครับ แต่เพลงเสียงดังเด้อ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับนี่ครับ เป็นฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับพี่น้องครับ โอ้โห แล้วแบบนี้แล้วใครจะสู้เมืองไทยได้เนาะเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าเมืองไทยก็มีทุกเทศกาลครับมีทุก festival มีบุญประเพณีที่หลากหลายครับ โอ้โห เมืองไทยเอาทุกอย่างเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้องยางเต็มครับ สุขใจสุขใจครับ ด้านพื้นก็เป็น shelter ครับเป็น shelter แต่ด้านนี้ เต็มไปด้วยเหล่าผีปีศาจครับพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับอันนี้เป็นผีนางไม้เนาะ <laughs> สวยสวยครับ <laughs> โอ้โหผีนางไม้สั่งสวยงามซะเหลือเกินนี่ครับพี่น้อง โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับกับเพลงแค่พาพี่น้องมาเที่ยวยานสยามสแควร์ครับมาเที่ยวชมงานฮอลโลวีนครับสยามฮอลโลวีนครับ เอาบัดนี้กาจะขอพาพี่น้องย่างไปพูนครับไปหน้า ห้างสยามพารากอนครับ นี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ เป็นผีฝรั่งครับ <laughs> แต่ตรงเวทีคอนเสิร์ตไม่ขอพาไปนะครับเพราะว่าเพลงเสียงดังพี่น้องด้านพูดครับ ถ้าไปแล้วน่าจะมีปัญหาครับเรื่องเสียงเพลงครับนี่ครับเป็นผีผู้สาวสวยสวยครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โหสุขใจสุขใจครับนี่ครับ สมกับเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวเนาะเมืองไทยนี่ครับ นี่ครับ เป็นสาวมุสลิมเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยครับ เอาทุกเทศกาลนะครับเมืองไทยนะครับ คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวช่วงไฮซีซั่นครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นผีครับโอ้โหนี่ครับ <laughs> น่ารักจริงๆ อันนี้ก็เป็นผี ฟักทองบ่ครับหรือว่าผีน้ำเต้าบ่ครับนี่ครับ เบื้องไปเบื้องมาก็ขายน้ำเต้าเบื้องไปเบื้องมาก็ขายฟักทองครับนี่ครับ โอ้โหวันนี้ก็เต็มไปด้วยเหล่าผีครับ แต่ด้านนี้หงนะครับ <laughs> ลิเวอร์พูลครับ ด้านหน้าก็เป็น บี ที เอส สยามครับแล้วก็เป็นห้างสยามพารากอนนะครับ เดินไปเดินมาก็เหนื่อยพี่น้องเอ้ยครับเริ่มเมื่อยครับเริ่มหอบครับ นี่ครับ ด่านพูนก็เป็นห้างสยามพารากอนครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรนอกห้างสยามพารากอนนะครับ
แปะสติกเกอร์ศิลปินคนโปรดในงาน Snow กันได้
ช่วงไฮซีซั่นเนาะ คนก็แห่มาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าห้างสยามพารากอนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา ห้าสิบห้านาทีนะครับ โอ้โห หน้าห้างสยามพารากอนคนก็หลายพี่น้องเอ้ยนะครับเต็มครับนะครับยางเต็มนะครับ ด้านพูนครับหน้าห้างสยามพารากอนครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะ มาเที่ยวห้างสยามพารากอนครับ ด้านในคนก็หลายนะครับ แต่ ด้านตรงหน้าเปิดเพลงนะครับไม่ขอเข้าไปนะครับ เปิดเพลงฝรั่งแบบนี้ขอลาขอลาครับ โอ้โห ห้างสยามพารากอน โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้กะต้องขอขอบเจอเด้อที่เฮามาฮับส้มครับถ้าผู้เลอชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อเพื่อเป็นแห่งเจอเนาะในการไปหาถ่ายคลิปนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดจะมีน้ำใจ ก็ขอช่วยส่ง Super Thanks มาให้ด้วยเด้อครับพอเป็นค่าอาหารเนาะพอเป็นค่ารถไฟฟ้านะครับ สวยสวยครับพี่น้องครับ โอ้โหสวยจริงๆ คนก็หลั่งไหลมาเนาะมีทั้งคนไปทั้งคนมาครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับหนุ่มตีสาวมวยสาวฝรั่งครับ โอ้โห มาแล้วก็ไม่อยากกลับเลยครับพี่น้อง โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับ นี่คือเมืองหลวงของไทยนะครับ Bangkok Thailand นะครับ ไม่ใช่ Cambodia เด้อบ๊ายบาย สุขใจสุขใจครับวันนี้